เอาละครับท่านผู้ชมครับเอาละเรามาติดตามเรื่องราวของนะครับดราม่านักร้องชื่อดังอย่างเก่งวงเฟรมนะที่มีบทเพลงนั้นเยอะแยะมากมายบทเพลงดังๆของเขานั้นต้องบอกว่าโอ้โหประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับเขาก็ต่อสู้ของเขาตั้งแต่เป็นใต้ดินนะฮะแล้วก็มาอยู่ อาร์ เอส แล้วก็อาสยามแต่เขาก็ประสบความสำเร็จนะฮะสิ่งนี้หลังจากที่เขาออกมาโพสต์ครับผมนะฮะถึงเรื่องราวของการที่ว่าสุดทนนะเก็บมานานและไม่เคยพูดไม่เคยเปิดเปิดที่ไหนแต่วันนี้สุดทนจริงๆหลังจากที่รู้เรื่องจากโบรกเกอร์นะฮะโบรกเกอร์หรือ ผู้ที่จ้างงานนะฮะโทรมาเล่าว่ามีนักร้องคนหนึ่งไป discredit เขานะฮะแล้วก็บอกว่าจะไม่ขอร่วมงานกับเก่งวงเฟรมนะนิสัยไม่ดูไม่ดีอะไรต่างๆนานานะฮะสิ่งนี้ครับผมนะฮะทำให้เก่งวงเฟรมบอกว่าวันนี้กูพร้อมเปิดกูสุดทนแล้วกูเก็บมานานนะฮะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมสิบปีที่แล้ว นะฮะสิบปีที่แล้วณวันนั้นวงนั้น ไปตบหัวเขาในขณะที่เขากำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ นะฮะวงนั้นเล่นเปิดวงเฟรม ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเกิด ขึ้นเรื่องเพราะอะไร นะจนเกิดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นการชุลมุนกันหลังเวทีเก่งวงเฟรมพยายามจะบอกว่า อยากจะเข้าไปถามนักร้องคนนั้นว่า ไปตบหัวเขาทำไมไม่ใช่เพื่อนกัน นะฮะ จะมาเล่นแบบนี้ทำไมมันไม่ใช่มุกแล้ว นะฮะสิ่งนี้นักร้องคนนั้นได้ตอบว่านะฮะมึงรู้ไหมว่าวงมึงกำลังจะแตกเพราะเมียของมึงนั่นก็คือเก่งวงเฟรมบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะฮะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยอันนี้มันวงของกูผู้จัดการบริหารอะไรของกูกันเองมันไม่เกี่ยวกับวงของมึงเลย ผู้จัดการคนนั้นก็คือเป็น ผู้จัดการในวันนี้แหละ นะเก่งวงเฟรมบอกประมาณนี้เอาละฮะหลายๆคนก็เดาต่างๆกันนะว่าใครนักร้องคนนั้นคือใคร ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับนะฮะ ในเมื่อเก่งวงเฟรมเปิดมาแบบนี้แล้ว วันนี้ผมจะบอกให้ครับว่าคนนั้นคือโบ๊ท Dr.Fuu โบ๊ท Dr.Fuu ครับ สิ่งนี้ครับผมนะฮะต้องใช้วิจารณญาณครับชมครับผมอยากจะ ถึงโบ๊ท Dr.Fuu แล้วก็เก่งวงเฟรม จำผมได้หรือไม่ จำผมได้หรือไม่ครับนะฮะวันนั้นสิบปีที่แล้ว คุณเล่นที่ผับ วัน ทู ทรี ผับ นะฮะ วัน ทู ทรี ผับผมเป็นนักดนตรีคนหนึ่งซึ่งเป็นนักดนตรีที่ ต้องบอกว่าณตอนนั้นผมเป็นนักดนตรีเป็นหัวหน้าวงเล่นวงประจำที่ผับวัน ทู ทรี สิบปีเล่นทุกวันมีวงเดียวคือวงผม นะฮะก็จะมีโชว์มีอะไรต่างๆนานาซึ่งผมก็มีหน้าที่จัดการเรื่องราวของนะฮะหลังเวทีดูแลหลังเวทีดูแลทุกระบบของความบันเทิง นะฮะวันนั้นคอนเสิร์ตนะครับมีสามวงนะครับ คอนเสิร์ตมีสามวง นะฮะครั้งแรก นะครับผมเป็นผู้เสนอให้ โบ๊ท Dr.Fuu นั้นมาเล่นคอนเสิร์ต ราคาตอนนั้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เสียใจเหลือๆนะครับก็เอามาลงก็ประสบความสำเร็จต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ก็ประสบความสำเร็จนะฮะ โบ๊ท Dr.Fuu ทำได้อย่างดีเยี่ยม นะฮะต่อมาทาง วันดูทีเนี่ย เขาอยากจะจัดคอนเสิร์ตนะครับ รู้สึกว่างานอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะรวมนะครับ อยากจะมีสักสามวง อีกวงหนึ่งผมก็จำไม่ได้แล้ว นะฮะทางผู้จัดการเนี่ยนะครับอยากได้โบ๊ท Dr.Fuu มาเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ถามผมว่าจะเอาวงอะไรดี ผมในฐานะที่ผมดูแลเรื่องราวของความบันเทิงตรงนั้นด้วยผมก็บอกว่าเอาวงเฟรมไหม วงเฟรม นะครับเขามีบทเพลงดังเยอะแยะมากมาย นะฮะยังไงก็มีคนดูอยู่แล้วแหละ ก็ตกลงวงใจเอาวงเฟรมมาครับ วงเฟรมมาณวันนั้นแต่สิ่งที่ต้องบอกว่าแต่สิ่งที่ ใครขึ้นก่อนขึ้นหลังอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผม ผู้จัดการเขาเป็นคนดูแลตรงนี้ เขาก็ให้โบ๊ท Dr.Fuu วง Dr.Fuu นั้น ขึ้นน่าจะเป็นขึ้นวงที่สอง ขึ้นวงที่สอง นะครับ เป็นวงที่สอง วันนั้นถ้าเป็นไปได้เป็นสี่วง ผมเป็นวงหลัก เปิดหัวค่ำนั่นก็คือเป็นวงประจำร้าน นะครับแล้วก็มีอีกวงหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วแล้วก็มีวง Dr.Fuu แล้วก็มีวงเฟรม ตบท้าย แต่สิ่งนี้นะครับนะฮะ วันนั้นคนเยอะมาก คนเยอะมากผมต้องถามว่า เก่งวงเฟรมจำผมได้หรือไม่ ผมอยู่หลังเวทีนะครับผมถามคุณว่า ผมเนี่ยนะครับขอเบอร์คุณไว้ผมขอเบอร์คุณไว้ได้ไหม คุณก็ จะตึงๆหน่อยณตอนนั้นคุณตึงๆหน่อย คุณก็ถามว่าเอาไปทำไม เอาไปทำไม สีหน้าคุณ รู้สึกว่าผมเนี่ย ต้องการจะขอเบอร์คุณเพื่อจะให้ เอาผมเนี่ยเข้าไปอยู่ใน อาร์ เอส หรือเปล่า ผมก็บอกว่า ผมเนี่ย ขอเบอร์คุณไว้ผมไม่ผมไม่ได้ต้องการที่จะให้คุณเนี่ย เอาผมไปเข้าไปอยู่ใน อาร์ เอส หรอก แต่ผมเป็นคนที่เอาวงคุณมาอยู่ใน list ของ ร้านนี้ ผมติดต่อ จากอีกฝ่ายหนึ่ง ให้เอาวงคุณมาที่นี่ ผมก็เป็นคนจัดหางานเช่นกัน คุณก็บอกอ๋อเหรอครับคุณก็เปลี่ยนสีหน้าอ๋อเหรอครับครับพี่ครับพี่ก็ให้เบอร์มาหลังจากนั้นก็ ผมก็ออกไปข้างนอก นะออกไปข้างนอกก็วง Dr.Fuu ก็ขึ้นก่อนโบ๊ท อีกอย่างหนึ่งโบ๊ทจำผมได้หรือไม่โบ๊ทเนี่ยครับนะฮะ ไปเล่นที่วานุทีสองรอบ แล้วก็จะมีความรัก ก็จะมีความรักครับนะหลังจากนั้นก็จะไปคนเดียวไปคนเดียวบ่อยไปอะไรบ่อยนะครับทางผู้จัดการก็ตั้ม ดูแลโบ๊ทให้หน่อยเด็ก แล้วผมพาโบ๊ท ไปเที่ยวต่อที่เลสโซนเมื่อก่อนจะมีเลสโซนวันโอทีจะมีเลสโซนต่อนะต่อยันสว่าง โบ๊ทก็ไปนั่งรอ โบ๊ทก็ไปกับผมโบ๊ทจำได้หรือไม่ นะแต่เมื่อสิบปีที่แล้วคงจำอะไรผมไม่ได้หรอกครับณวันนี้ผม มาทำข่าวผมก็ต้องนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังในเมื่อทุกคนอยากรู้ นะ เอาล่ะ นะหลังจากที่ผมคุยกับเก่งแล้วผมก็เดินออกมาอ่าก็มาดื่มมากินอะไรต่างๆนะนานาส่วนที่เก่งวงเฟรมบอกว่าโบ๊ท Dr.Fuu นั้นนะครับเล่นก่อนแล้วก็ มาตบหัวของเขา ตรงนี้ผมต้องบอกว่าผมไม่รู้ ผมไม่เห็น ว่าบนเวทีนั้นมีการตบหัวกันจริงอันนี้ผมไม่รู้นะครับอันนี้ต้อง ถามพี่น้องชาวนครปฐม ว่ามีการตบหัวกันจริงหรือไม่ นะครับสิ่งนี้ผมไม่รู้ แต่มารู้อีกทีนั่นคือ มีเหตุการณ์วุ่นวายหลังเวที มีเหตุการณ์วุ่นวายกันหลังเวทีครับนะฮะ อ่าก็มีน้องๆนะครับ อ่าวิ่งมาบอกผม นะผมก็ต้องไปดูแลตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะทางการทางอะไรก็ก็บอกว่า อ่าเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วนะตอนนี้ก็ให้ทุกคนแยกย้ายออกออกจากอ่า อ่าข้างหลังแล้ว นะ ก็ณตอนนั้นก็ทิ้งปริศนาเอาไว้ต้องบอกอย่างครับว่าก็ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่าจริงๆแล้วคืออะไรวะ แต่จริงๆแล้ว ทุกคนมองว่า สองวงสองวงเนี่ยมันทะเลาะกันเพราะว่า มันเถียงกันว่าใครขึ้นก่อนขึ้นหลัง อันนี้ที่มันคาใจสำหรับคนที่อยู่ข้างในณตอนนั้นนะฮะ นะครับมันคาใจนี้ว่า มันทะเลาะกันว่าใครดังกว่าดังดังดังทีหลังทำไมให้กูขึ้นก่อนวะ นะฮะคืออย่างนี้ครับนะฮะ วงการบันเทิงเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าจะ มีอีโก้ใส่กันณตอนนั้นสิบปีที่แล้วก็นะฮะก็หนุ่มๆกันนะฮะไฟแรงกันทั้งคู่ทั้งคู่แหละนะฮะอยู่บริษัทเดียวกันก็ กูดังกว่า ทำไมกู ขึ้นก่อนวะ นะฮะเฮ้ยไอ้วงนี้เป็นวงเปิดให้เราเฮ้ยอย่างนี้ มันอาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นได้ มันอาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นได้นะโบ๊ทก็อาจจะคิดว่ากูเอ้ยกูดังกว่าทำไมให้ให้กูไปวงเปิดมึงวะ วงเฟรมก็อาจจะมีมาดของเขา นะฮะก็อาจจะเฮ้ยเป็นวงเปิดให้เราว่ะอาจจะคิดเป็นมุมมุมนี้ครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแหละ นะครับก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ โบ๊ทถึงตอบไม่ตรงประเด็น นะฮะโบ๊ทถึงตอบไม่ตรงประเด็นไงฮะ นี่นะครับสิ่งที่ทิ้งเอาไว้ณวันนั้นสิบปีที่แล้ว ซึ่งผมอยู่อยู่ในเหตุการณ์และผมก็ต้องเอ่อต้องบอกว่าณวันนั้น ทุกคนยังคาใจกันอยู่ณตอนนั้น ว่าไอ้สองวงนี้มันจะต่อยกันมันเรื่องอะไรวะ นี่แหละครับท่านผู้ชมและวันนี้ก็ได้รู้แล้วครับว่าอ๋อวันนั้นเก่งวงเฟรมบอกว่าโบ๊ท ไปตบหัว และวันนี้ก็ยังไม่จบก็ยังไปนินทาลับหลังอะไรเขาอยู่ต่างๆนานา นะตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าโบ๊ทเนี่ยนะฮะจะออกมาตอบโต้แบบนี้อย่างไรหรือโบ๊ทนั้นจะเงียบ นะฮะต้องถามโบ๊ท Doctor Fuu แล้วก็เก่งวงเฟรมว่าสิ่งที่ผมเล่าเนี่ย ถูกต้องหรือไม่ สิบปีที่แล้วที่ วัน ทู ทรี Pub นะครับเป็นคอนเสิร์ตที่คุณสองวงนั้นไปเจอกันแต่อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าการที่ ใครขึ้นก่อนขึ้นหลังนี่ครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมจัดคอนเสิร์ตมาเยอะแยะมากมาย นะฮะ มันไม่สำคัญเลยครับ มันไม่สำคัญเลยครับ มันสำคัญที่ว่าคุณเตรียมความพร้อมแล้วก็ใส่ความมัน entertain กับแฟนคลับของคุณได้มากแค่ใด นะครับอย่างสมมุติว่า โบ๊ท Doctor Fuu เนี่ย เล่นก่อนวันนั้นเล่นก่อนโบ๊ทซัดเต็มเหนียวนะฮะ ประทับใจแฟนเพลง นะฮะ สิ่งที่จะเหนื่อยที่สุดคืออะไรครับวงเฟรมจะเหนื่อย วงเฟรมอยู่เล่นเล่นทีหลังชิบหายแล้ว มันเอาเอาแขกอยู่ขนาดนี้ฮะเอาผู้ชมอยู่ขนาดนี้ ที่เราซ้อมมา เอาอยู่ไหมวะ ต้อง ต้องเปลี่ยนสคริปต์แล้วครับ ต้องเปลี่ยนสคริปต์แล้วเพื่อให้มันกว่า แต่ถามว่าวันนั้น วงเฟรมเล่นมันไหม เล่นมัน ใส่คาราบาวกันอย่างย่อยยับเล่นมันจริงก็เล่นมันทั้งสองวงต้องบอกว่าเล่นมันทั้งสองวงดังนั้นครับการใครที่เล่นก่อนเล่นหลังเล่นเปิดเล่นอะไรเงี้ยนะฮะตรงนี้อยากให้หยุดคิด ผมจะยกตัวอย่างเอาไว้อย่างครับนะฮะ คุณสังเกตไหมครับว่าไททศมิตรเนี่ยนะครับไททศมิตรเนี่ยเขาไม่สนใจเลยครับว่าเขาจะขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ไม่สนใจเลยครับเขารู้แค่ว่ากูฟาดก่อนแหละกูซัดก่อนแหละ หลายๆครั้งครับ ไททศมิตร ขึ้นก่อน นะไททศมิตรขึ้นก่อน ซัดเดือดแบบดุเดือดชนิดว่าวงหลังๆนี่ตายเลยครับ เตรียมพร้อมมายังไงคือวงหลังๆคือชิบหายแล้ว ไททศขึ้นก่อนเนี่ย นะจะเอาอยู่ไหม นี่เลยครับสิ่งนี้มันน่ากลัว มันน่ากลัวครับ นะฮะ นี่เนี่ยสิ่งนี้อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีวงไหนหรืออะไรก็ตามครับทุกวันนี้ครับ นะฮะใครจะขึ้นก่อนขึ้นหลังอย่าไปเรียกเขาว่าวงเปิดวงเปิดวงเปิดแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่โอเค มันไม่โอเคครับดังนั้นครับอยากจะบอกว่า เอ่อก็ฝากถึง เก่งวงเฟรมแล้วก็บ๊วต Doctor Fuu นะครับ หันหน้าคุยกันได้ก็คุยกันครับนะในสิ่งนี้ในวันนั้น วันสิบปีที่แล้ว คุณก็อายุยังน้อยกันยังไฟแรงกันทั้งนั้นนะฮะผม เป็นรุ่นพี่คุณแหละนะผมเป็นรุ่นพี่คุณแหละนะฮะ ก็อยากให้ใจเย็นนะคุยอะไรกันได้อะไรกันได้อะไรที่ลืมเลือนไปได้ก็ลืมเลือน นะเพราะว่าคุณเป็นศิลปินใหญ่น้อยก็ มาจากหม้อข้าวเดียวกัน ต้องบอกว่าหม้อข้าวเดียวกัน ถ้าผมเล่าผิดหรืออะไรก็ตามครับเก่งวงเฟรมสามารถชี้แจงออกมาชี้แจงได้หรือโบ๊ท Doctor Fuu ชี้แจงได้นะครับเพราะว่า ผม อยู่ในร้านนั้น อยู่ในร้านนั้น ผมนำ Doctor Fuu ไปเล่นคอนเสิร์ต เศษใจเหลือครั้งแรก นะครับ จนแฟนคลับ เขาโอเค ดี วงเฟรมผมก็สนับสนุนให้วงเฟรมนั้นไปเล่นในวันนั้น นะครับ ทุกคอนเสิร์ตของวันโอที นะผู้จัดการก็จะให้ผมเนี่ยเคาะ จะเอาวงอะไรมาดีจะเอาวงอะไรมาดีจะเอาวงนั้นไหมแขกจะมีไหมแขกจะรับไหม ผมเป็นผู้ตัดสินใจ ทั้งหมดนั่นแหละครับ เอาละยังไงก็ตามครับฝากถึงเก่งวงเฟรมแล้วก็โบ๊ท Dr.Fuu ครับนะฮะ อะไรที่นะครับ เป็นอยู่ในวงการเดียวกันนะครับ การพูดนินทาลับหลังอะไรกันทุกอย่างให้มันจบจบได้ก็จบครับจบได้ก็จบแล้วก็หันหน้าหากันคุยกันนะครับเคยอยู่ในหม้อข้าวเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันต้องบอกอย่างนี้ครับนะก็คือบริษัท อาร์ เอส นะวันนี้ ผมนะครับก็ก้าวมาเป็นสื่อข่าวของแมลงวันข่าวนะขอเป็นกำลังใจให้กับโบ๊ท Dr.Fuu แล้วก็ เก่งวงเฟรมด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรเป็นใคร วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ